เออเออเออไฮไลท์ว่ะ
เอ อ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟอีกเสิร์ฟอีกรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่
ไม่รู้อ่ะ
ไหนดี
เย้
ไอ้ยาเฮ้ยเอาวอวอ
ไอ้ยา
อะไรนอนวะ
อะไรวะ
ชื่อไอ้แชมเบอร์
โดเรมอน
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
One enemy remaining.
อู้บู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 
อ้าว เฮ้ยมีตือมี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 
อู้
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Last player standing.
โอ้ยเออ ติดลบเก่าเก่า
เนี่ยบูมมีแปดนัดสี่ตัวก็คนละสองนัดป่ะ เอ๋หนึ่ง ไม่ได้ น่าจะน่าจะเอเหมือนเดิม
ก็น่าจะเองเลย
เอา ตายหนึ่ง
สวย เออเออเออไฮไลท์ว่ะ
เอ อ มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟอีกเสิร์ฟอีก คุย
เสิร์ฟให้แล้วนี่ไง
มากด ulti ตอนไหนวะ เฮ้
ไม่
มีใครเห็น Chamber ยังอะ
ไม่ยัง
อ๋อเห็นละเอา spike ร่วงไอ้สัส
Spike down mid.
มันเก็บ spike ไปละ
One enemy remaining. Last player standing.
อยู่เจน
Spike down A.
ไม่ต้องยิงเลยไม่ทัน อุ้ยอุ้ย
กูโลกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปละ วายอดใช้ไปดี
ไม่ทันละเหี้ย
What?
ไม่ทันละมันรู้แล้วไอ้เหี้ยมันรู้แน่ มันรู้แน่ มันต้องเห็นไอ้สัตว์มันเห็นแน่นอน รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่
ไม่รู้อ่ะ
Spike planted.
ไหนดี อ๋อ
Last player standing.
สัตว์
ที่ไหนบ้างอะ
โอเมนอยู่ท่อ โอเมนอยู่ท่อ ไอ้เหี้ย อุ้ย
One enemy remaining.
แม็กชวน เออ สวยละ
นี้เหรอ
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ไกลตัวท้ายอยู่ไกล Operator spike ล่วงในซ้ายอยู่ตรงนี้ บ
โอู้
ไม่นะ
ดูดู เป่าไปไหนวะน่า
ไหนถ่าย เอ้ยบูมบูมเราลองวางวาง spike บนท่อแล้วก็ลอง wall ปิดได้ปะ
จะได้จะได้วางไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
ตอนนี้เวท no หนีปะ ไม่แตกไอสัตว์บูม
เออมันมันต้องมาปีนตรงเนี้ย
เอ้ยโนมอเทียกูสโลข้างบน
อุ้ยอุ้ยเอ็ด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 
A.
เอ
เอ็ด
โอ้เลส กูไม่เอาละต้องหิวให้เพื่อน ไอ What the fuck จับซ้าย
หลังหลัง
One Frank.
บ้านเลย
อุ้ย เพราะว่ามันอยู่ที่นู่น
เฮ้ยติดส โล
What the
ไอ้นี่ ติดสโล
One Frank.
Yes
Frank, Frank.
หลังมาเอาหลังมาเต็มเลยเฮีย ดื้อดึงดื้อดึง
One enemy
โอ้
โอ้ย
remaining.
Fucking แขน แขนล่วงเหรอ
เออมีทางเดียวอะไรเงี้ยอยู่ก็ลงไปอย่างนั้นแหละ เอาบอลเอาบอลเอาบอล เออเออเออแม็กหนึ่งเออ
โอ้ ย
เฮ้ยเอาวะบูสโต
เย
เรียบร้อย้ เฮ้ยออกไปเจอแล้วเว้ย อยู่อยู่เปอร์เซ็นต์
Last player standing.
อุ้ย
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตสวย
แผลเลยเลย
นี่เราเมื่อกี้กูไม่ค่อยมีตังค์กูจะไปเล่นอย่างนั้นทำไมวะอ๋อ
กู drop ได้
คอนเทนต์
เชมเบอร์อยู่ข้างบน กูลองไปดูหลังนะ
อืม อันอยู่ โอ้
ตัวเดียว
One enemy remaining.
เออ อุ้ย อุ้ย
อ่ะ เป็นแล้วดิ เอาไปแพนด้วย
เออ
เย้
One enemy remaining.
ไม่มีหลัง
They were not good enough.
ไอ้ยาเฮ้ยเอาวอวอ
ไอ้ยา
You want to play? Let's play.
อ่อน
โดนมันเนี่ย
มีเน็ตมีเน็ต
นู
อุ้ยอุ้ยสวยสวยซันนี่สวยกำลังมือเนยเลยหลังมา
I have the spike.
เอาไปสักคนหนึ่ง หลังยังอยู่ปะยังมีหลังอยู่ปะ
One enemy remaining.
ตัวท้ายหลังตัวท้ายหลัง โอ้ยใกล้ใกล้
One Reloading. Your duty is not over. One enemy remaining.
หลัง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 
Last one.
ปี assassin ไม่ทัน assassin ไม่ทันเหรอชินแม่ง เอ้าข้างล่าง อยู่ลัปเตอร์ชินฮิลซันนี่หน่อยย่อด้วยข้างบน
For you.
เอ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 
Attackers win. Do not fight us again.